สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องลีลี่พากินพาเที่ยวทุกทุกท่านนะคะ มาพบกันคลิปนี้ก็มีแนวทางให้อีกเช่นเคยนะคะ เป็นแนวทางไม่มีชื่อนะ เจ้านี้เขาไม่มีชื่อแต่แอดเห็นว่ามันเข้าดีนะ ไม่รู้ว่ามันเข้าจริงหรือไม่จริง น่าจะเข้าจริงไหม เขาให้มา อ่า เนี่ยก่อนหวยจะออกนะต้นงวดเลยเนี่ย ก็ลองดูนะคะทุกคนชอบก็ตามเนาะ แคปหน้าจอไว้นะ เดี๋ยวแอดลงให้ ตัวมันจะได้ใหญ่ๆนิดนึงนะ วันที่สิบหกเดือนหก หกเจ็ด จะมาหกไหมเนี่ยดูหกสามตัวแล้วเนี่ย ไม่มีชื่อ เราจะใช้นามเขาว่าไง ใบสีทองแล้วกัน ใบสีทอง เอ้ย ใบสีทองบน ใบสีทองนะ นี่ใบสีทองไหมอะ สีสวยมาก ใบสีทอง แอดก็จะเก็บใบไว้นะ อันนี้จะเลือกจะไม่ลบ ก็จะดูว่าเขาแม่นจริงไม่จริงนะ ใบสีทองหนึ่งหกเก้า หนึ่งหกห้า หนึ่งหกสาม อ่า แล้วก็ตัดเล่นสองตัวนะคะ อันนี้เขาให้มาอย่างนี้ ก็ตามนี้เลยแค่สาม สามชุดนะคะทุกคน สามชุดเดี๋ยวแอด ปอกนี่ฝา ต้องปิดฝาปากกาไม่งั้นมันจะแห้ง มีแค่สามชุดเอง หนึ่งหกเก้า หนึ่งหกห้า หนึ่งหกสาม หนึ่งหลักร้อย หกหลักสิบ บนนะ แล้วก็มังกรเมลัยก็เข้าดีอยู่นะ มังกรเมลัยนะทุกคนนะ เอาตรงนี้เลย เอาด้านล่างนี้เลย มังกรเมลัย มังกรเมลัย เข้าดีอยู่นะ มันก็มีหลุดบ้างเข้าบ้างเนาะ บนล่าง หวยมีเข้ามีหลุดนะทุกคนนะ จับคู่มีหนึ่งแปด หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ สองแปด สามแปด สี่แปด สี่แปด แล้วก็สองหนึ่ง สามหนึ่ง สี่หนึ่ง เขามีตัวเน้นให้นะ เดี๋ยวแอดเน้นให้ สองสี่ สามสี่ สี่สี่ เน้นอยู่ที่ เน้นอยู่ที่ หนึ่งแปด หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ สองแปด สามแปด เน้นที่หนึ่งแปด หนึ่งหนึ่ง สองแปด สามแปด หนึ่งแปด หนึ่งหนึ่ง หนึ่งสี่ สองแปด สองหนึ่ง ชุดเต็ม สองสี่ สามแปด สามหนึ่ง สามสี่ สี่แปด สี่หนึ่ง สี่สี่ แอดมังกรเมลัยนะคะ ทุกคนบนล่าง บนล่าง ต่อไปค่ะ แคปหน้าจอนะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้ก็สวย อันนี้เขาบอกว่าเลขครบรอบวันเกิดนะทุกคน คือไม่มีชื่ออะ เลขไม่เยอะแล้วก็ดูเขาซื้ออะ ครบรอบวันเกิดนะคะ ลองดูเนาะ เผื่อใครชอบเดี๋ยวเรามาดูว่ามันชนกันไหม เลขมงคลครบรอบวันเกิด แอดเห็นว่าเลขมันไม่เยอะแล้วก็ มันก็สวยดี เผื่อมันเข้าเลขมันก็บางทีเลขแบบนี้มันจะออกนะทุกคน มีเลขหนึ่งหก ห้าหนึ่ง สองเก้า ครบรอบวันเกิดเขาบอก ครบรอบวันเกิด มีแค่นี้นะคะทุกคน แล้วดูมาชนกันไหม เอาอันนี้ดีกว่าบักหอยขม สรุปเดี๋ยวเรามาสรุปทีเดียวเลยนะว่ามันชนกันไหม บัก อ่อมบักหอยขมนะ อ่อมบักหอยขม บน สองห้า สองหก สามตัวมี หกสองห้า หกสองหก ห้าสองหก ห้าสองห้า ห้าสองห้าล่าง ล่าง สี่ห้า สี่หก ห้าห้า ห้าหก ห้าห้าห้าหก เขาไม่ได้เน้นนะทุกคนเดี๋ยวเรามาสรุปกันว่า ชนกันอยู่ที่ตัวไหนบ้าง สาม สี่เจ้าเลยนะ อันนี้มีสอง อันนี้มีหนึ่ง อันนี้หนึ่งห้าหนึ่งหก อันนี้สองห้าสองหก อันนี้ สี่สาม สี่ห้า สี่หก ห้าหก โอ้ยไม่ชนกันเลยทุกคน มันจะชนกันเจ้านี้นี่ หกห้า นี่หกห้าห้าหกเนี่ยชนกันนะ ชน ชนกับใบสีทอง นี่ชนกันนี้ ชนกับใบสีทอง สี่ห้า สี่ห้าไม่มี มีแต่สี่สี่สี่ อันนี้ก็สี่เหมือนกันแต่ไม่มีสี่ห้า นี่ก็หลักสี่ อันนี้ อันนี้สองห้า สองห้า สองห้า ไม่มี อันนี้ก็ไม่มี โอเคค่ะทุกคน แคปหน้าจอค่ะ แคปหน้าจอนะคะ เจอกันคลิปหน้า โชคดีหมานๆเฮงๆค่ะ ไม่ว่าจะซื้อตัวไหนก็ขอให้ถูก คนมีโชคซื้อตัวเดียวก็ถูกนะคะ อย่าไปทุ่มกับหวยนะคะ ถ้าไม่มีโชคซื้อให้ตายก็ไม่ถูกค่ะ แอดเหมือนกัน ได้เลขมาเต็มๆเลย แอดยังไม่ถูกเลยค่ะ คนไม่มีดวงไม่มีโชคเนาะ ทำบุญด้วยอะไรก็ไม่รู้ แอดก็ทำทุกอย่างเลยนะ มันก็ไม่ มันก็ไม่ดีขึ้นนะ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ